ในหลวงพระราชทานน้ำสรงพระบรมธาตุเจ้าจอมทองเนื่องในงานประเพณีสรงน้ำ และสมโภชพระบรมธาตุเจ้าจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด เวลา สิบนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานน้ำสรง เพื่ออัญเชิญไปสรงน้ำพระบรมธาตุเจ้าจอมทองในงานประเพณีสรงน้ำ และสมโภชพระบรมธาตุเจ้าจอมทองงานเดือนเก้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระธาตุศรีจอมทองวรหารอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานประกอบพิธี ในการนี้นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและเปิดกรวยกระทงเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีต่อมาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวนสิบรูปได้สวดเจริญพระพุทธมนต์จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวคำถวายน้ำสรงพระบรมธาตุเจ้าจอมทองและอัญเชิญน้ำสรงนำไปประกอบพิธีสรงน้ำพระบรมธาตุที่บริเวณหอล้อมของวัดเพื่อเป็นสิริมงคล วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารตามตำนานกล่าวว่าพุทธสถานแห่งนี้เป็นวัดที่ประดิษฐานทักขิณโมลีธาตุหรือพระบรมธาตุส่วนพระเศียรเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการประดิษฐานนี้มิได้เป็นการถาวรคือสามารถอัญเชิญพระบรมธาตุออกมาให้ประชาชนได้สักการะอย่างใกล้ชิดจึงทำให้เกิดเป็นประเพณีสรงน้ำพระบรมธาตุเจ้าจอมทองนอกจากนี้วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารแห่งนี้ยังเป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีนักษัตรปีชวดหรือปีหนู ด้วย